เยาวชนปลดแอกประกาศชุมนุมข้ามคืน ยันจะไล่รัฐบาล นับตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม มีกลุ่มเยาวชนนิสิตและนักศึกษา รวมตัวที่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยต่อเนื่อง และเมื่อเวลา สิบเก้า นาฬิกา มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ โดยการชูไฟฉาย ส่องไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ระบุเป็นการส่องไฟฉายไล่เผด็จการ พร้อมประกาศจุดยืน สาม ข้อ คือ หนึ่ง หยุดคุกคามประชาชน สอง ยุบสภา สาม ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ทั้งนี้ยังเชิญกลุ่มเยาวชนให้มารวมตัวได้อย่างต่อเนื่อง และประกาศต่อมวลชนว่า คืนนี้เราจะปักหลักเฝ้าประชาธิปไตยไปด้วยกัน ทั้งนี้มีรายงานว่าระหว่างการรวมตัวของกลุ่มเยาวชน มีเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบ คอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังพบตำรวจควบคุมฝูงชนตรึงกำลัง ดูแลความเรียบร้อย อยู่ภายในโรงเรียนสตรีวิทย์ และเตรียมรถฉีดน้ำไว้ด้วย ซึ่งสุดท้ายแล้วการชุมนุมได้ยกเลิกไปเมื่อเที่ยงคืนของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เพราะแกนนำเป็นห่วงว่าจะเกิดความไม่สงบ และเป็นอันตรายต่อผู้ที่มาชุมนุม รวมทั้งไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ